สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับแล้วก็เกม Call of Duty นะครับ Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมที่ทาง Call of Duty เนี่ยเขาได้ทำการเปิดมานะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็มีวิธีการทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Gaming Mobile Channel ด้วยนะครับ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมสำหรับกิจกรรมตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากดมาทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับทางด้านซ้ายนะ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับซึ่งเป็นหน้า ถัดมานะครับให้เราเลือกไปที่หัวข้อคำว่ากิจกรรมนะครับ ที่อยู่อันที่3นะครับ จากนั้นเลยนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับให้เราเลือกไปที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาอยู่หน้านี้นะครับให้เราเลือกไปที่รูปกล่องของขวัญนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Path of Hero นะครับ Path of Hero นะครับ Path of Hero นะครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับทางตัวเกมเนี่ยเขาได้ทำการเปิดมาแล้ว1รอบนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับได้ทำการเปิดมาแล้ว1รอบนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับภารกิจแล้วก็สิ่งที่ต้องทำนะครับในส่วนของภารกิจ ของตัวนี้เพิ่มเติมนะครับจะเรียกว่าเป็น ภาค2ก็ได้หรือ part 2ก็ได้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้เราทำการกดคำว่าตกลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าของกิจกรรมหรือว่าตัวกิจกรรมนะครับสำหรับสิ่งที่เราต้องทำนะครับในส่วนของการ เล่นกิจกรรมตัวนี้หรือว่าทำกิจกรรมตัวนี้เนี่ยหลักๆก็คือให้เราทำการสะสมนะครับผนึกสีแดงเพื่อนำไปสุ่มของรางวัลนะครับในวันที่ 24 เมษายน 2568 นั่นเองนะครับ มันก็จะมีภารกิจให้เราทำนะครับเป็น3หัวข้อใหญ่ๆ3หัวข้อใหญ่ๆนะครับที่ผมจะมาอธิบายแล้วก็มา สรุปให้ฟังกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับในส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของรอยเท้าฮีโร่นะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับให้ผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟของ Call of Duty นะครับที่อยู่ในเซิร์ฟของ Call of Duty นะครับช่วยกันทำภารกิจนี้ให้สำเร็จก็คือการที่เข้ามาเล่นเกมทำภารกิจนะครับ ให้ เข้ามาเล่นเกมทำกิจกรรมต่างๆภายในเกมนะครับให้ได้ครบ 100% เพื่อที่จะรับอัญมณีในแต่ละเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับถ้าเราทำครบ 25% นะครับเราจะได้รับในส่วนของนะครับอัญมณีหรือว่าผลึกสีแดงนะครับเพิ่มอีก 4 ชิ้นด้วยกันนะครับถ้าทำครบ 50% นะครับเราจะได้รับในส่วนของ อัญมณีนะครับ4ชิ้นด้วยกันและนะครับถ้าเราทำครบ 75% นะครับเราจะได้รับในส่วนของผลึกสีแดงเนี่ยเพิ่มอีก4ชิ้นด้วยกันนะครับถ้าทำครบ 100% จะได้รับเพิ่มอีก4ชิ้นรวมแล้วเนี่ยในส่วนของรอยเท้าฮีโร่นะครับเราจะได้รับผลึกสีแดงนะครับทั้งหมดเนี่ย16ชิ้นด้วยกันเพื่อเป็นการสะสมก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของรอยเท้าฮีโร่นะครับในส่วนต่อมาที่เราจะมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือในส่วนของบททดสอบฮีโร่นั่นเองนะครับบททดสอบฮีโร่ นะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการล็อกอินแล้วก็การกรอกโค้ดนั่นเองนะครับโดยที่ในส่วนของบททดสอบฮีโร่เนี่ยเขาจะให้เราทำการล็อกอินจำนวนวันแล้วก็วันเวลาที่ตัวเกมนะครับกำหนดนั่นเองนะครับ โดยที่ให้เราทำการล็อกอินนะครับให้ครบ5วันเราจะได้รับในส่วนของผลึกสีแดงนะครับ2ชิ้นด้วยกันนะครับล็อกอิน10วันนะครับเราจะได้รับผลึกสีแดงเพิ่มอีก2ชิ้นนะครับทำการล็อกอินนะครับ ให้ครบ15วันนะครับเราจะได้รับในส่วนของผลึกสีแดงเพิ่มอีก2ชิ้นด้วยกันนะครับทำการล็อกอินนะครับในวันที่24 เมษายน 2568 นะครับจะ ได้ผลึกสีแดงเพิ่มอีก2ชิ้นด้วยกันแล้วก็ทำการล็อกอินนะครับในวันที่27 เมษายน 2568 นะครับเราก็จะได้รับในส่วนของผลึกสีแดงเพิ่มอีก2ชิ้นด้วยกัน อันนี้คือในส่วนของการล็อกอินนะครับในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของการกรอกโค้ดนั่นเอง นะครับโดยที่ตัวเกมเนี่ยเขาจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ประเภทนะครับสำหรับการกรอกโค้ดก็คือผู้เล่นที่เข้าล็อกอินเกมประจำแล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ได้เข้าล็อกอินเกมเลยมาเป็นระยะเวลา1เดือนหรือ30วันนั่นเอง นะครับ โดยที่ นะครับ ผู้เล่นที่ ได้ชื่อว่านะครับนักเดินทางเปลวเพลิงเนี่ยนะครับ ก็คือผู้เล่นที่เข้าล็อกอินเกมเป็นประจำเล่นทุกวันนั่นเองนะครับเขาเรียกว่านักเดินทางเปลวเพลิงส่วนคนที่ไม่ได้เข้าล็อกอินเกมเลยมาเป็นระยะเวลา1เดือนหรือ30วันเนี่ยทางตัวเกมนะครับเขาจัดว่า เป็นนักเดินทางเยือกแข็งนั่นเองนะครับโดยที่ใครก็ตามนะครับที่ ได้ชื่อว่านักเดินทางเปลวเพลิงก็คือเล่นเกมทุกวันล็อกอินทุกวันนะครับก็ให้เราเนี่ย เชิญผู้เล่นที่เขาไม่ได้เข้าเกมมานานนะครับหรือไม่ได้ล็อกอินเกมมาเป็นระยะเวลา 1 เดือน นะครับให้เขาเอาโค้ดเราไปกรอกนะครับเพื่อที่จะรับผลึกสีแดงเพิ่มเติม ส่วนใครก็ตามนะครับที่ชื่อว่า นักเดินทางเยือกแข็งเนี่ยก็ให้เราหาผู้เล่นที่เข้าล็อกอินเกมประจำเล่นเกมเป็นประจำนะครับแล้วส่งโค้ดให้เขากรอกเพื่อที่จะรับอัญมณีหรือผลึกสีแดงเพิ่มเติมนะครับโดยที่เราสามารถรับสูงสุดเนี่ย ได้ถึง 5 ชิ้นต่อวันด้วยกันนะครับ ได้ถึง 5 ชิ้นต่อวัน อันนี้คือส่วนในการของการล็อกอินแล้วก็การกรอกโค้ดนะครับ ส่วนต่อมาเลยที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของของขวัญฮีโร่นะครับของขวัญฮีโร่นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับให้เราทำการสะสมในส่วนของผลึกสีแดงนะครับไม่ว่าจะมาจากการทำภารกิจทั้งเซิร์ฟนะครับรวมไปถึงการล็อกอินแล้วก็การกรอกโค้ดเนี่ย เพื่อสะสมผลึกสีแดงเพื่อนำมาสุ่มของรางวัลในวันที่ 24 เมษายน 2568 นั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยที่ผมอ่านคลิปอยู่เนี่ยคือทางตัวเกมเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้สุ่มเนาะแต่จะเปิดในวันที่ 24 เมษายน 2568 นั่นเองนะครับก็คือให้เราทำการสะสมในส่วนของผลึกสีแดงให้ได้มากที่สุดให้ได้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้แล้วก็นำมาสุ่มของรางวัลในวันดังกล่าวที่ผมได้บอกไปนะครับ ทีนี้ของรางวัลมีอะไรบ้างครับก็จะมีในส่วนของปืนลูกซองนะครับ JAK 12 นะครับแล้วก็มีตัวละครมีบัตรคูปองโกคาร์ฟนะครับมีกล่อง Secret Clash นะครับมีบัตรป้องกันแรงนะครับมีในส่วนของ XP นะครับ 20,000 แล้วก็ 40,000 นะครับรวมไปถึงบัตร อัพปืนนะครับอีก 20 ใบด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลพิเศษนะครับ จะมีของรางวัลพิเศษที่ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเราก็ต้องมาสุ่มภายในวันเราก็ต้องมาสุ่มในวันที่ 24 เมษายน 2568 นะครับหรือว่าจนกว่า ระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยจะหมดนั่นเองนะครับแต่ว่าเริ่มสุ่มเลยเนี่ยก็คือเริ่มวันที่ 24 เมษายน 2568 นั่นเองนะครับและหลังจากนั้นก็สุ่มได้ยาวจนกว่าจะหมดระยะเวลาของกิจกรรมเลยนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของของขวัญฮีโร่นะครับส่วน คู่มือฮีโร่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกฎกติกาการเล่นที่ผมได้อธิบายเมื่อสักครู่นี้แหละว่ามันทำยังไงว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของ Path of Hero part ที่ 2 นั่นเองนะครับ ใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับ